ค่ะกลับมาติดตามช่วงที่สองของรายการภารกิจยิ่งลักษณ์ภารกิจรัฐบาลเพื่อประชาชนกันต่อค่ะช่วงนี้นะคะเริ่มกันที่ที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเห็นชอบกรอบหกข้อการบริหารจัดการน้ำในอนาคตค่ะ ดร.อาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการจัดการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเห็นชอบในข้อเสนอทั้งหกข้อของคณะกรรมการทั้งสองชุดอาทิแนวทางการจัดการเส้นทางขวางทางน้ำ ระบบข้อมูลที่จะต้องมีความแม่นยำพื้นที่รับน้ำและแนวทางชดเชยการบริหารจัดการน้ำในภาวะฉุกเฉินและงบประมาณที่จะใช้ในการดำเนินการ นอกจากนี้ให้คณะกรรมการไปปรับแผนทั้งหมดที่เสนอมาให้มีความสอดคล้องกับระยะสั้นและระยะยาวโดยให้เวลาสองสัปดาห์ในการปรับปรุงแผนและเสนอข้อเสนอเข้าที่ประชุมอีกครั้ง นายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญในการบริหารจัดการเฉพาะหน้าหกเดือนเนื่องจากเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงฤดูฝนจึงมีความจำเป็นต้องมีแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งหมดขณะเดียวกันนะคะที่ประชุมยังเห็นชอบแต่งตั้งคณะอนุกรรมการฟื้นฟูป่าไม้ต้นไม้เพื่อให้สอดคล้องกับแผนแม่บทที่วางไว้ ทั้งนี้ยืนยันว่าในที่ประชุมไม่มีการหารือพระราชกฤษฎีกาการบริหารจัดการน้ำในภาวะวิกฤต โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงกรณีการลงรูปผิดพลาดใน เฟซบุ๊ก ของนายกรัฐมนตรีถือเป็นเรื่องใหญ่ โดยได้ทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษแล้วพร้อมเปลี่ยนทีมดูแล เฟซบุ๊ก นายกรัฐมนตรีใหม่ค่ะ นางธิติมาฉายแสงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า กรณีการโพสต์รูปผิดพลาดใน เฟซบุ๊ก ของนายกรัฐมนตรีโดยมีการนำเรื่องดังกล่าวมาเชื่อมโยงกับคำพูดเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม ในกรณีที่ เฟซบุ๊ก นายกรัฐมนตรีถูกแฮ็กข้อมูลว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยทำให้ตนเองถูกต่อว่าอย่างหนักในอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นความพยายามนำคำพูดมาเชื่อมโยงเพื่อโจมตีและลดความน่าเชื่อถือของนายกรัฐมนตรีลง โดยยืนยันกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องใหญ่ทางเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้ทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษแล้ว ส่วนทีมงานดูแล เฟซบุ๊ก ของนายกรัฐมนตรีได้ปรับเปลี่ยนทีมงานใหม่มาดูแลแทน ซึ่งการทำงานต่อจากนี้ต้องมีความระมัดระวังอย่างมาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยย้ำจะระดมเร่งสูบน้ำในพื้นที่ สาม จังหวัดน้ำท่วมขัง ต้องให้แห้งตามกำหนด พร้อมยืนยันการจ่ายเงินเยียวยาไม่ล่าช้า เพราะทุกอย่างเริ่มเข้าสู่ระบบค่ะ นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าตนได้รับมอบจากนายกรัฐมนตรีให้ดูแลการเร่งสูบน้ำในพื้นที่ที่ยังน้ำท่วมขังโดยเฉพาะใน สาม จังหวัดให้แห้งตามกำหนดการ ตนยืนยันว่าจังหวัดปทุมธานีน้ำจะแห้งภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม นนทบุรี สิบหก ธันวาคม และนครปฐมในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม โดยจะระดมเครื่องสูบน้ำมาทำงานอย่างเต็มที่ ขณะที่การจ่ายเงินชดเชยอยู่ระหว่างการดำเนินการ แต่ยอมรับว่ามีจำนวนผู้ประสบภัยจำนวนมาก และต้องพิจารณาอย่างรอบคอบแต่ยืนยันไม่มีการจ่ายเงินเยียวยาล่าช้าตามที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ เพราะขณะนี้การทำงานทุกอย่างเข้าสู่ระบบแล้ว ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น กรุงเทพมหานครต้องสำรวจและส่งข้อมูลมาอย่างรัฐบาล เพื่อดำเนินการต่อไป ยืนยันงบประมาณมีเพียงพอสำหรับจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังกล่าวถึงกรณีที่นายเซอิจิโคจิมะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเข้าพบรองนายกรัฐมนตรีว่าเป็นการหารือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยไม่ได้มีการสอบถามความคืบหน้าคดีนักข่าวญี่ปุ่นที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ชุมนุมที่แยกคอกวัว ปิดท้ายกันที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบการรับรองร่างแถลงกรอบการดำเนินงานเพื่อการจัดตั้งตลาดการบินร่วมอาเซียน คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างแถลงการณ์เพื่อรับรองกรอบการดำเนินงานเพื่อการจัดตั้งตลาดการบินร่วมอาเซียน ทั้งนี้หากมีความจำเป็นต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมที่ไม่ใช่สาระสำคัญให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหรือผู้ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมอบหมายเป็นผู้ใช้ดุลพินิจในเรื่องนั้นๆแทนคณะรัฐมนตรีโดยไม่ต้องนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอีกครั้งตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ และให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหรือผู้ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมอบหมายในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนไทยในการประชุมรัฐมนตรีขนส่งอาเซียนร่วมรับรองร่างแถลงการณ์ กระทรวงคมนาคมรายงานว่าในการประชุมคณะทำงานด้านการขนส่งทางอากาศของอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ประเทศสิงคโปร์ ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบในหลักการขอร่างแถลงการณ์เพื่อรับรองกรอบการดำเนินงานเพื่อจัดตั้งตลาดการบินร่วมอาเซียน โดยในส่วนของไทยกรมการบินพลเรือนซึ่งเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวได้ยอมรับร่างแถลงการฉบับนี้ในส่วนข้อสงสัยของกระทรวงการต่างประเทศเกี่ยวกับการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ วรรคสอง และวรรคสามของรัฐธรรมนูญนั้นกระทรวงคมนาคมได้เสนอกรอบการเจรจาเพื่อการดำเนินงานความร่วมมือด้านการขนส่งภายใต้กรอบอาเซียนต่อคณะรัฐมนตรีและรัฐสภาและได้รับความเห็นชอบแล้วเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามลำดับ ซึ่งร่างแถลงการมีสาระสำคัญเป็นไปในทิศทางเดียวกับกรอบการเจรจาที่ได้รับความเห็นชอบข้างต้นสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ร่างแถลงการเพื่อรับรองกรอบการดำเนินงานเพื่อการจัดตั้งตลาดการบินร่วมอาเซียนมีสาระสำคัญคือการยืนยันความมุ่งมั่นของประเทศสมาชิกอาเซียนในการจัดตั้งตลาดการบินร่วมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการรับรองกรอบการดำเนินงานเพื่อการจัดตั้งตลาดการบินร่วมอาเซียน สอง กรอบการดำเนินงานเพื่อการจัดตั้งตลาดบินร่วมอาเซียนมีวัตถุประสงค์เพื่อการติดตามการพัฒนาที่ก้าวหน้าของตลาดการบินร่วมอาเซียนที่สอดคล้องและสนับสนุนคำมั่นสัญญาของผู้นำในการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนประกอบด้วยความร่วมมือสองด้านได้แก่ สองจุดหนึ่ง ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจครอบคลุมการเข้าสู่ตลาดเที่ยวบินเช่าเหมากรรมสิทธิ์และการควบคุมสายการบินพิกัดอัตราค่าขนส่งกิจกรรมทางพาณิชย์กฎหมายและนโยบายการแข่งขันความช่วยเหลือจากภาครัฐและการคุ้มครองผู้บริโภคค่าภาระสนามบินการระงับข้อพิพาทและกลไกในการเข้าร่วมกับประเทศคู่เจรจา สองจุดสอง ความร่วมมือด้านเทคนิค ครอบคลุมความปลอดภัยการบิน ความมั่นคงปลอดภัยการบิน และการจัดการจราจรทางอากาศ สาม มีแผนงานที่กำหนดมาตรการ และกรอบเวลาดำเนินงานของแต่ละมาตรการไว้ เพื่อให้การจัดตั้งการบินร่วมอาเซียน บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย และจะมีการทบทวนผลสำเร็จของการดำเนินการตามแผนงานทุกๆสองปี ทั้งนี้นะคะการประชุมรัฐมนตรีขนส่งอาเซียนครั้งที่ สิบเจ็ด และการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ กรุงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูชา จะมีการให้การรับรองร่างแถลงการดังกล่าว ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการภารกิจยิ่งลักษณ์ภารกิจรัฐบาลเพื่อประชาชนนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ และช่วงเย็นวันนี้นะคะอย่าลืมติดตามชมข่าวข้าม ดี เอ็น เอ็น สำหรับวันนี้ค่ะดิฉันอัชราปิ่นแก้วพร้อมทีมข่าวต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ